ลงปุ๊บนะครับนวดขึ้นไปเลยอย่างนี้นะครับให้เร็ว
ให้เร็ว
ให้เร็วให้เร็ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็มากดสัญญาณสี่ห้าหลังนะครับแล้วกดสัญญาณสี่ห้าหลังท่านอนเนี่ยหนึ่งนะครับกดไปเลยนะครับกดไปเลยนะครับ
สี่ห้าหลัง อ๋อถ้านอนแล้วเรากดได้เลย
นะครับ
สี่ห้า
ได้เลยสี่ห้า
กดทีเดียว
สี่กับห้าเนี่ยนะครับ
สี่ห้าอ๋อ
อันนี้สี่นี่อันนี้ห้า
อ่าแล้วก็
กดอย่างเดียว
ใช่ไหม
บาร์นะครับ
ว่า
พยายาม
บาย
เก็บเลยนะครับนี่นะครับอันนี้จะลงแรงหน่อยคือต้องลงนี้เลยนะครับเก็บเลยเนี่ย
เจี๊ยบเลย
จับสองมือเลยนะครับ
มือ
อืม
พยายามจะสองมือดึงขึ้น
บีบ
ดึง
ถ้าคนไข้ร้องโอ้ยแล้วเรายิ้มแล้วแต่ถ้าเราบีบอย่างนี้ขึ้นยังไม่ร้องแสดงต้องรีบต้องรีบ
เข็มเน้นๆดึง
อืม
นวดให้เร็วๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนเป็นลมนี่เป็นเส้นกาลัทาลีจากบ่านี่ก็กาลัทาลีหมดเลยนะครับ
อ๋อบากาลไทย
กาลัทาลีแขนก็ไปกาลัทาลีนี่ต้องนวดให้หมดเลยนะครับเนี่ยพยายามนวดให้ให้ให้เร็วเลยนะครับ อ่าให้เร็วเลยนะครับให้เร็วเลยแต่ตอนนี้ นอนหงายนะครับ
เป็นลม
นอนหงายนะครับให้รีด รีดตรงเหนือคิ้วนะครับกดสัญญาณหนึ่งสองด้านหน้า
หนึ่งสองด้านหน้า
กดแล้วรีดลง กดแล้วรีดลงนะครับ
กด
กดแล้วรีดลงนะครับรีดลง
หนึ่งสองด้านหน้า
รีดรีดรีดนะครับ แล้วก็รีดลองจมูกนะครับลองจมูก สลับกันไปมานะครับขมึงขมับนะครับ
สามสี่
สามสี่
อ่านี่นะครับ
ห้า
อ่าห้านะครับ
ห้า
ให้ทำให้โดยเร็วที่สุดนะครับ
ห้านี้
ถ้าอยากจะเอ่อ
มันคางไง ขามันบล็อกจมูก
แต่นี้เราเรามาดู เราจะนี้พอเรานวดแล้วสำนักแล้ว
โอ้ไม่ฟังโอ้เนี่ยห้าบอกไม่ใช่จมูกแบบ
เราตามไอ้นี่เลย อันนี้เราไม่นวดตามขั้นตอนนะ
อืม
นึกอันไหนได้ใส่
อืม
ไปเลยนะครับอย่าลังเลนะครับเพราะว่าประสบการณ์ช่วยคนมาเยอะ
อ๋อ คนกำลังกำลังมา
อย่าไปลังเลนึกอะไรได้
ทำไป
ไม่
เอาเลย
ก่อน
เอาเลยนะครับอย่างนี้ จุดตรงนี้ก็คือใต้จมูกนะครับในใต้จมูกเรากดอันนี้เรากดคลึงเลยครับกดคลึงใต้จมูกนะครับ
ใกล้จะหมด
ถ้ามีหลายคนช่วยกันยิ่งเรารู้จุดเนี่ยถ้าเกิดเรามี เรียนผู้ช่วยแพทย์มาด้วยกันหลายหลายคนปุ๊บช่วยกันทำแต่ละจุดอ่ะ นะจุดตอนนี้นะ
เราบอกเขาได้ได้
แล้วก็มานี่นะครับพยายามกดแล้วก็ดึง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 นะครับดึงดึง
วางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับวางนิ้ว
อ่า นะครับ
กดแล้วดึงออกนะครับ
ทำสลับกันไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยสมมุติว่าเรานึกอะไรได้
ใครว่างใครว่างก็จุดนู้นเลย
เออจะว่าใครจอดนู้นช่วยกันหลายๆคนนะครับเดี๋ยวเวลาจะไปเจอคนเป็นลม
เอาส้มเช้งดูทำ
ต้องเช็งเอาเลย
จริงๆแล้วเดี๋ยวจะได้ช่วยได้
ต้องเช็ค
อ๋อมี
อ่ะ
เอาเลยจุดนั้น
คนเดียว
อ่าอย่างนี้นะครับ
เออแล้วก็
อ่ะเสร็จแล้วนะครับหนึ่งสอง
อีกคนนึงก็นั่นคิ้ว
ตื่นเร็ว
สามนี่ เรามาดูนี่นะครับอันนี้
คนละมุ
สะดืออ่ะ นี่นี่นี่สะดือนะครับ
แดงหมดแล้วเนี่ย
อ่า
ให้เหนือสะดือตรงนี้ซี่โครงนะครับสังเกตดูนะครับซี่โครงอันนี้
ไม่ได้แดงเพราะหนูนะ
คิดที่โครง
ซี่โครงอันนี้สะดือนะ
คิดที่โครงที่สุดท้าย
ครับ ตรงนี้ จากจากจากเหนือสะดือนี้อ่าตรงนี้ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางกด
เหนือสะดือใช่ไหมคะ
ปล่อยนะครับ
อ๋อ
กด
กดปล่อย
อย่าแช่นะครับ
อ๋อกด
กดปล่อย
คนเป็นลมไม่ให้แช่นะครับ
ปล่อยกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อย
นะครับกดปล่อยกดปล่อยนะครับอ่านี่กดปล่อยนะครับ
อ๋อ
กี่ครั้งอาจารย์ประมาณรู้ว่าแล้วแต่
โอ้โหเดี๋ยวจนกว่าเขาจะดีขึ้นพยายามสับทำไปกดนี่บางคนมีกด
กดปล่อยอ๋อ
อันนู้นว่าง
ถ้าเราคนเดียวเราก็พยายามทำ
ตาย
หลายๆอย่างนะครับ
อันนี้สะดือ
ถ้ามีถ้าว่างหลายคนก็กดนู้นมั่งนู้นมั่ง
อ่าช่วยกันดูนี่ดูนี่นี่ช่วยกัน
ประมาณ
อ่าอ่าก็บ่าก็ดูแล้วทำแล้วนะครับบ่าก็ เราจะเราจะเราจะนวดในท่านอนก็ได้นะครับท่านอนแล้วก็แรง และยิ่งดี
เร็วแรงเร็ว
คนสมัยก่อนจะใช้ชามชามตาไก่ขูดขูดหลัง
เร็วแรง
อืม
นะครับ
ตัง
นึกอะไรได้ก่อนก็เอานั้นเลยนะครับอาจารย์
ได้ได้แล้วบางคนมีเหรียญสิบก็ขูดหลังขูดทั้งในเสื้อก็ได้เอ้ยนอกเสื้อก็ได้ครับไม่ต้องเป็นในเสื้อ
อืม
เออ
ยายไป
แล้วถ้า ถ้าสมมติถ้าสมมติว่าเออช่วยแล้วประมาณสิบนาทีแล้วยังไม่ฟื้นให้ดึงหูเลยครับ
อืม
อืม
ให้ดึงหูติงหูนี่นะครับเนี่ยพยายามดึงสองข้างเลยอย่างนั้นนะเราดึงขึ้นเนี่ยดึงลงนะครับ ดึงลงอ่าดึงขึ้นพยายามแยกแล้วก็ดึงลงดึงลงดึงลงพยายามทำแล้วก็สับไปสับมาอย่างนี้นะครับ
อืม
เออ
จะมีว่างหลายคนก็ช่วยกัน
เอออันเนี้ยดึงดึงบ่าให้ตึงแล้วก็นี่นะครับ แล้วแขนนี่การัทลีดึงเลยครับดึงคลิงนะครับ
หน้าเมื่อยพูดยัง
นะครับพยายามทำให้ดีที่สุดเลย เราไม่ต้องเรียงขั้นตอนหนังสือใจสื่อเราเรียงขั้นตอนให้เป็นระเบียบแต่เวลานึกถึงจริงๆเราทำไม่ได้จริงๆ
อืม
นะครับ
ถ้ามีหลายคนช่วยกันได้ก็ช่วยเลยนะครับ
นึกตามนี้นะ นะครับช่วยได้เลยช่วยช่วยได้เลย
นู้นจุดหนึ่งอันนี้จุดหนึ่ง
ใช่ช่วยเราช่วยเลยไม่ต้องพาไปโรงพยาบาล
เคยไปช่วยที่บ่อนคาสิโน
มองมียาดม
เฮ้ยมันเป็นไง
ยาหอมให้เขากินก่อนเลย รีบกินเลยแต่ถ้าไม่มียาหอมก็ยาดึงยาดมก็ช่วยกันทานะครับ
แล้วมัน
อืม
เราก็นวดมือนวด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 
ทาใต้จมูกแล้วก็ทาท้องทามือนะครับ
เคยไปยืมเบอร์ไหม
แล้วก็เนี่ยครับ
ยืมเบอร์ไหมทำเป็น
ตัวนี้สำคัญ นะครับ หมดเลยนะโอเคนะเข้าใจนะ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ดูตัวอย่างนะ